ครับสวัสดีจุงกราแมวบองประโอนผู้เนี่ยซัมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผมตอนนี้คนเลี้ยงช้างได้เบิดหน้าที่แล้วนะครับผมกำลังจะเดินออกเลาะนะครับผมบรรยากาศรอบๆนะครับผมบริเวณงานนะครับผมหรือว่าบริเวณโดมนะครับตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินไปหาแนวกินอยู่ครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม มาแล้วครับผม ปาด มีฮอดหมูย่างหมูหนึ่งครับผมเพิ่นบอกว่าสุกแล้วสิล่อนะครับผม เดี๋ยวผมสิมาท่านอยู่ครับผมปาดคือหมานแท้ ปาด แม่พญาคนใหม่ครับผม นะคุณแม่สุภาพนะครับสวัสดีครับ ส่วนนี้ก็เป็นพ่อผู้ใหญ่วือสวัสดีครับ
ยางมาทำกันผู้ทั้งหลังจังงาม
เอาบอ นี่วะ อ๋อนี่วะแคนดี้น้องแคนดี้โอ้
น้องยังก่อน
ลาวนาฮัก
น้องยังก่อน
น้องแคนดี้อันนี้น้องแคนดี้อันนี้แม่พญา มาไล่เล่าหลายครับผมมาไล่เล่าหลายสุดยอดครับผม ปาด อันนี้ก็คือรถผ้าครับผม ขายน้ำครับแก้วละ20 บาทเนาะครับเนาะ ตอนนี้นะครับ โอ้ยผู้สาวขายน้ำมือตาหักแท้ โอ้ยใจข่อยละลายอีกแล้วเนาะเจ้าเนี่ย อ้าว ไม่ยังล่ะนะ ข้างหลังข้างหลัง สวัสดีจ้า เฮ็ดยังเฮ็ดยัง คือสีแซ่บเนาะ อร่อยไหม
ยืนทั้งยืนทั้งบังลำ
อ๋อ โอ้ใจดำแท้กินบ่เอื้อนกันไหม
เอา กินมาเดี๋ยวก่อน
โอ้ <laughs> อันนี้คือน้องชมพู่ด้วยครับผมน้องชมพู่
สวัสดีค่ะ
นะครับผม ช่วงนี้คือถ้าน้องชมพู่เข้าคลิปหรือว่าถ้าเป็นผู้สาวเข้าคลิปนะครับผมว่าสิปังมากเลยครับถ้าเป็นคลิปของคนเลี้ยงช้างนะครับ คือขันเป็นผู้สาวมาเข้าคลิปคือสิปังมากเลยครับผมแต่ก็เรียกว่านะครับโอ้
อะไรนะ กินมาเดี๋ยวป้อน
โอ้ยยาทอ อยากอายไหมเขินไหมกันสิบอนอ่ะลองกิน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 แบบยั่วๆ โคตรพ่อ
ไว้แต่ว่าเห็นหยังดอก
เอาล่ะ นะครับผมนะครับสำหรับน้องชมพู่นะครับผม
อยากก่อนอาย
หมดหน้าที่แล้วใช่ไหมตอนนี้
หมดแล้วสิเมียบ้านนอนแล้วแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีรถไง
เอาเหรอ รออะไรอยู่
ไม่รอก็ได้กลับ
โอ้ยใจเย็นๆพี่ โอ้
จะได้พ่อไหมคะ
เอาตาม
จะได้พ่อไหมคะ
ไปเซ็ตนาก่อน
จะได้พ่อไหมคะ
เอา
สิไปเซ็ตนา
ไปเสนะ
จะได้พ่อจะพาไปไหมคะ
เป็นหยังมีหยังกู
จะได้ลงอยากป้อนจะได้พ่อไหมคะ
บ่กิน
จะได้พ่อคือส่งให้เดี๋ยวมือเนี่ย
กูบ่เป็นน้ำวงศา
โอ้
เอา
ย
ก็บ่ไปป้อนน้ำวงศาเนาะ อะไรนะอะไรนะ
นิโน่
นีโน่นางวงศาเออบ่แมนนีโน่นี่ไม่ใช่นีโน่นะนีโน่อะไรเหรอ
อภินันท์
อินดี้นีโน่เหรอ
เอ็นดี้นีโน่
อินดี้
อินดี้
อินดี้นิโน่โอ้โอ้นี่บ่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 
โอ้ยแก่งเดียว นั่น
เกม
ไปเซ็ตนาก่อน
โอ้เกมเลยวะนี่
เข้าไปหมองเกาเขาดีกว่า
อ่ะว่าน่ะว่าน่ะโอ้ แล้ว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 
เสด็จพ่อเสด็จพ่อไม่เข้าใจเด่นลูกเลย เด่นพ่อไม่เข้าใจเด่นลูกเลยเด่นพ่อไม่ได้แก่งเด่นลูกพี่ปันปันคือกันพี่ปันปันเหมือนกัน
เอา โอ้ โอ้
เนี่ยก็มีการใช้เนี่ยซองก็เนี่ยละแกล้งหนูไปเลย
อ้าว โอ้ คือเป็นตาศูนย์แท้
นี่แกล้งหนู
เอาล่ะป้าเป็นตาศูนย์ดีๆเนาะ
เขา บอกกันแกล้งหนูบอกว่า
ไอ้ยังก็
ชมพู่อินดี้
โอ้ ชมพู่อินดี้นิโน่เฮ้ยแต่พี่ก็ว่ามันโอเคอยู่นะ
โอ้ย
คนน่ารักกับคนหล่ออะไรประมาณเนี้ย สุดยอดอ่ะ
มี FC มาขอถ่ายรูป
ว่าถ่ายรูปกับใคร อ๋อถ่ายรูปก่อนไหม
ฮะ
ถ่ายรูปก่อนไหมล่ะ
ได้
อ๋อถ่ายไปเลยเดี๋ยวพี่ก็ถ่ายไปอย่างเงี้ยแหละ ตามติดชีวิตน้องชมพู่
ก็ตามติดอะไรให้ไปส่วนตัวหน่อยสิ
อ่ะเด้อ แมนบอด เธอคือห่าวพิษปกติแท้มันนี่กินยาบ่เขย่าขวดบ่
กินยาพาราเม็ดหนึ่ง
แมนบ่ ยา
กินยาพาราเม็ดหนึ่งหนูกินมา2 วันแล้วเมื่อวานหนูนอนตื่นขึ้นหนูเจ็บเที่ยงแบบ
เอา
เจ็บทั้งเจ็บคอด้วยเพราะว่ามันต้องใช้พลังเสียงใช่ไหมต้องใช้แบบเสียงใช้เสียงสูง และซึ่งหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยร้องเสียงสูง
อ๋อ เดี๋ยว พี่ขอถามหน่อยวันนี้หนูร้องเพลงช้าใช่ไหมก่อนหน้านั้น
ใช่ใช่
อุ้ยจริงเปล่า
จริงเอาไม่เห็นเหรอ
ขนลุกเลยอ่ะ
งอน ลาเล่นลาเล่นจริงเหรอเอาจริง
จิมางอนนี่ยังไอ้บ่แม่นอินดี้เด้เนี่ย
เอา ยังไงไม่ได้เสียมย่องไปหานี่โน่เว้ย
เอากาดหยอกๆซื่อๆกับเป็นเรื่องปกติครับผมนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติแหละครับ
พี่ไม้ขอบคุณค่ะ
ปาดอีโท
น้ำต้นยังมา
ก็คือนะครับผม นี่นะครับผมได้อยู่กับน้องชมพู่นะครับผมแล้วก็ ทางด้านบนก็แสดงงานอยู่นะครับแล้วก็ทางเฮาก็นะครับ เลาะบรรยากาศรอบงาน <laughs> คือจะงานวัดนี่ครับพี่น้องนะครับ บอแม่นเรา
เอา น้ำละมันอะไรวะทำไม
น้ำเปล่าน้ำเปล่าไม่ใช่เหล้าน้ำเปล่าไม่ใช่เหล้านะครับมื้อนี้นะครับดีใจนะครับผม เอาเหล้า เฮ้ยคืออีขี้เหล้า <laughs> คือแห้งนะครับผม
น้องเขารอถ่ายรูปน้องเขารอถ่ายรูปนานแล้ว
อ๋อ น้องก็รอถ่ายรูปนานแล้วเอากระท้ายได้เลยล่ะไอ้ก็บ่ได้ห่วงนี่แหละถ่ายเลยถ่ายเลย
เอ้
นะครับโอ้ยผมกับบ่รู้เนาะว่ามี
ย
FC น้องเขามายืนถ่ายรูป
น้องก็ขอถ่ายรูปด้วยนานแล้วตั้งแต่
โอ้เอาถ่าย
เอาแล้วจะมาบอกทำไม
เอาถ่าย
ให้เป็นส่วนตัวหน่อยสิ
เอา โอเคครับรอให้น้องมันถ่ายรูปนะครับผม
พี่โทรนะมาถ่ายให้เขา
เอาเหรอโอเคครับผมโอ้ยผมขอโทษผมไม่รู้โอเคครับอะไรนะ เอาใหม่ดิรูป
อะไรถามว่าอะไร
ถ่าย รูปใช่ไหม
ไม่ถามว่าอะไร
รูปตั้งหรือรูปนอนถามอ่ะนะ
อะไรนะ
รูปตั้งหรือรูปนอน
ชอบเหรอ
รูปตั้งหรือรูปนอนนะ
ชอบตั้ง
อ๋อรูปตั้ง
รูป ตั้ง
โอ้นี่ครับพี่น้องนะครับเพิ่นมาขอถ่ายรูปนะ มุยบรีไพรปรำ อีกรูปหนึ่งนะครับผมกันเหนียว ถ้าผมบอกว่า3 4คุณบอกว่าขี้เลยนะครับ3 4ขี้
เป็นตะมินให้
โอเค
ไหนค่ะขอบคุณค่ะไหนดูรูปก่อนไม่เช็คดูรูปก่อน
รอดูก่อนโอ้ปัญญา รูปเพิ่นว่างาม
เฮ้ยบางงานพี่ลีราคาไง
โอ้ย
มีถ่ายกี่รูปเนี่ยสองรูป
สองรูป
ว่าเหรอเว้ย
โอ
ถ่ายกล่องไหน้ถ่ายกล่องไหน
เดี๋ยว อุ้ยนะครับผม
ไม่พี่หลีมาจาก
ธรรมดานะครับผมน้องเล่า
มาแย่งแฟนให้แน่จ้า
พูดตา น้องเล่าพูดตาฮักนะครับผมกับ
มาแย่งแฟนให้แน่จ้า
อะไรนะ
อ่ะแย่งแฟนให้แน่
แย่งแฟดอู้ นี่ครับบ้าน FC มาขอถ่ายรูปครับผม บ้านได้แท้ผู้อยู่ใกล้บ้าน <laughs> นี่นะครับบ้านคักคักคักอีหลีสุดยอดนะครับผม ผ่านพ้นไปนะครับผมฮะสำหรับเหตุการณ์ในช่วงนี้นะครับผมฮะในการแสดง
ไปตั้งใจเฮ็ดงานบักละ
เทิงแสดงเทิงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นะครับผมฮะแล้วก็หลายๆอย่างบอสก็อยู่เทิงเวทีนะครับผมฮะตอนนี้ผมก็ยืนคุยกับน้องชมพู่นะครับผมฮะพอดีตามติดคือช่วงนี้นั่งกำลังฮอตมาแรงนะครับผมแล้วก็ เหมือนประมาณว่านะครับผมฮะทั้งในคลิปหรือใน TikTok นะครับผมฮะโอ้ยเลอ <laughs> พี่น้องเพิ่นเลอเด้อเลอดังดัง อุ้ยชมพู่ทำอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่มีใครได้ยินกับหนูหรอก
อะไรชมพู่ทำไมเธอเลอดังจังเลยโอ
ไม่มีใครได้ยินกับหนูหรอก้
ย
ปันภาษาบ้านหนูก็เอิ้นว่าเอี่ยม
เยี่ยม
เอี่ยม
คือบ่หักโลด <laughs> เอาละครับพี่น้องนะครับผมเอาแค่นี้คลิปน้องชมพู่นะครับผมฮะมาถ่ายน้ำเพลินนะครับผมฮะพอได้หัวพอได้มวลพอได้หยอกนะครับผมให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับผมฮะสำหรับ น้องชมพู่สุภาวดี เพชรบ้านแพงนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมมาผู้ใดที่เบิ้งแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับเขาโศกเธอบ่ต้องโศก
เหรอ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับฝากช่องน้องชมพู่ด้วย
แล้วก็ชมพู่เพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ค่ะ
นี่นะครับผมมาชมแล้วอย่าลืมนะครับผมมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมมาอยากให้พี่น้องยิ้มอยากให้พี่น้องหัว
อย่ามาม่านะคะอย่ามาม่าดู
อะไรมาม่าไม่มีหรอกมีแต่ต้มยำ
โอ๊ย อย่าดราม่าเด้อ
อ๋อโอเคโอเคไม่มีนะครับน่ารักน่ารักพี่น้อง FC น่ารักน่ารัก
เด็ดพอมาแล้วเด็ดพอมาแล้วอย่ามาเป็นคลิปเด็ดพอมาแล้ว
นะครับผมนะครับ
เด็ดพอมาแล้วอย่ามาเป็นคลิป
นะครับแล้วก็ เอาคือโศกอีกบ่เนี่ย
กูบอกมึงเลยเป็นบอ
เอา
กลางค่ำกลางคืน มาหา สอนรอนไชแลนด์ก็ผู้แสนสอนรอนชายเปลี่ยนหน้าแล้วพี่น้อง
เอาเปลี่ยนนานแล้วบ่โอ
หาถ่ายคลิปอีกจะคลิปก่อน
้ ปานะครับผมเอาไว้สำนีสักวันนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิป
อ้าวสิภาพไปใส่
เอา
กำลังมาห้าแดกดัก
กระสิทธิ์ท้ายคลิปอีกคลิปนึง
เอาถ่ายผู้เดียวแซ่บผู้ถ่าย
อ๋อนะครับผม เอาฝากไว้ให้กันแล้วกันพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจุงครับบ๊ายบายขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีจุงครับแมวบองประโอนบูเนี่ยแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ภายในการไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมฮะ Live from Home นะครับผมการไลฟ์สด นะครับกับสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับแม่ค้าอีกแล้วนะครับผมนะครับแม่ค้าก็ น่ารักอีกแล้วครับผม นะครับตอนนี้ก็นั่งใกล้ๆแม่ค้าเลยครับผม แม่ค้าก็ขายน้ำอยู่นะครับตอนนี้ นะครับบ่ได้ขาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่ว่าคือวันนี้นะครับผมฮะทีมงานเดียวกันนะครับผมฮะอยู่ในสายงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาขายน้ำอัดลมนะครับผม นะครับ แม่ค้าน่ารักนะครับมานั่งข้างแม่ค้าเชียร์แม่ค้าอยู่ครับผมมาขายได้เขาจะขายไม่ได้ก็เพราะมานั่ง <laughs> หน้าร้านเขานี่แหละ นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ภายในการไลฟ์สดอยู่ที่โดมนะครับผมนะครับสำหรับพี่น้องนะครับผมมาที่เบิ่งคลิปนี้นะครับผมใครที่ติดตามนะครับผมก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันใคร ว้าว ไม่ได้ผู้สาวงามๆอันนี้เป็นผู้ติดตามนะครับผมของศิลปินนะครับผม <laughs> นะครับรู้สึกว่านะครับผม กับการนะครับผม ตอนนี้เฮากับนะครับผมได้อยู่ หน้าร้านขายน้ำอัดลมนะครับผม บ่หันเงา หยอกหยอกเพื่อนนะครับหยอกหยอกเพื่อนนะครับผม